ค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการเปิดไพ่ ความรักและสถานการณ์ทั่วไปของชาวราศีกรกฎนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเดือนเมษายนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราขอเก็บไพ่ ที่เราได้ เลือกมาแล้วนะคะ เรามาดูที่ ไพ่10ใบ โอเคค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ สถานการณ์ทั่วไปเนี่ยได้ The Wheel of Fortune แล้วก็3ถ้วยนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะ มันมี3ถ้วย แล้วก็3ไม้เท้า แล้วก็ The World ผู้เปิดไพ่มองว่า ถ้ามันเป็นเรื่องของกงกรรมกงเกวียนเนาะ ไพ่ The Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลงมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ คุณอาจจะ ยุติ ความสัมพันธ์ที่มันเป็น เรา3คน นะคะ ซึ่งมันอาจจะต้อง ใช้เวลานะ3ไม้เท้า ในการรอดูผล ว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่ คนรักคนพิเศษอะไรของคุณเนี่ย เขาได้ไพ่ The World เขาก็ อยากจะจบปัญหา อยากจะสิ้นสุดปัญหา อยากจะเป็นอิสระ อยากจะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่มันเป็น มากกว่า2คนก็คือ3คนนะคะ3ถ้วยเกิดขึ้นที่ ไพ่สถานะของเรา มันอาจจะเป็นไปได้ว่า ทางฝั่งเราเนี่ย มีใครอีกคนหนึ่ง นะคะ ซึ่งคบซ้อน นะคะ แล้ว สิ่งที่คุณ คิดหวังภายในใจ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคคุณจะต้องฝ่าฟัน คุณจะต้อง พยายามทำให้ ทั้งเรื่องงานความรัก มันไปต่อนะคะ10ไม้เท้าแล้วก็ อัศวินถือดาบคุณต้องต่อสู้ เพื่อที่จะให้ทุกอย่าง มันจบด้วยดีลงเอยด้วยดี นะคะ ผู้เปิดไพ่มีความรู้สึกว่า คุณมักจะมีปัญหา กับคนรักของคุณ นะคะแล้วก็เหมือนพยายามที่จะแก้ไขปัญหานั้นอยู่บ่อยครั้งนะคะ The Star ปัญหาก็ได้รับการเยียวยาได้รับการทบทวนได้รับการ รักษา ในตัวของมันเองพยายามที่จะปรับ พยายามที่จะหาแนวทางแก้ปัญหา เหมือนมีความหวัง ว่ามันจะคลี่คลายมันจะจบลงด้วยดี มันเหมือนแบบ มีการปะทะมีการแบบเผชิญหน้ากันอยู่บ่อยครั้ง นะคะ สิ่งที่คุณคิดในใจคุณอาจจะแบบหาเรื่องทะเลาะกับคนรักของคุณก็ได้ นะคะเพราะมันมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ คนที่ มีอิทธิพลรอบข้างของคุณคนคนนี้อาจจะเป็น มือที่สามบุคคลที่สามที่เข้ามาด้วยก็ได้นะ เหมือนเขารอ การเปลี่ยนแปลงจากคุณกรกฎอยู่ ว่ามันจะเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างไรคุณกรกฎจะจัดการปัญหานี้อย่างไร เพราะว่าไพ่มันออกมาค่อนข้างที่จะแบบ อ่านยากพอสมควรนะคะคือ ในสถานะของคนรักเนี่ยมันก็ได้ไพ่ The World รอการจบของคนรักของชาวกรกฎด้วยหรือเปล่า นะคะเมื่อคนที่สามนี้นะ ที่เข้ามา แม้ว่ามันจะดูแบบอีกไกลมันจะดูไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ นะคะเขารู้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักของคุณเนี่ย มันก็มีปัญหามีการทะเลาะกัน มีการ คืนดี มีการ เหมือนแบบ กลับไปปรับตัวฟื้นฟู ปัญหาอะไรเงี้ย มันมีมือที่สามเข้ามานะคะในความสัมพันธ์ แต่ขอบอกว่า สิ่งที่คุณพยายามสิ่งที่คุณหวังเนี่ยคุณต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะคะในการที่จะแบกรับสิ่งต่างๆให้มันเดินหน้าต่อไป นะคะ ถามว่าคนรักของคุณจะจบไหมเขาก็อยากจะจบปัญหานี้เหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณอาจจะไม่ยอม ตัวคุณก็พยายามชาวราศีกรกฎก็พยายามที่จะ แก้ปัญหานี้นะคะ พยายามอย่างหนักเลย10ไม้เท้าเหนื่อยเหนื่อยด้วย นะคะ มันเกี่ยวข้องกับ บุคคลที่3อ่ะ ถ้ามันอาจจะสลับกันก็ได้นะ ถ้าไม่เป็นชาวกรกฎเองก็อาจจะเป็นคู่ของชาวกรกฎเอง นะคะ ที่อาจจะ รอคอยการจบ หรือบุคคลที่3เขาก็รอคอยการจบของคุณกับคนรักของคุณนะเพราะความรักครั้งนี้ แน่นอนเลยว่ามีมือที่3เข้ามานะคะ แล้วก็ ที่ผ่านมาคุณได้ไพ่ ราชาถือไม้เท้า เป็นไพ่บุคคล ถ้าบุคคลนี้หมายถึงตัวคุณคุณก็ เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ แล้วก็พยายามที่จะแบกรับภาระงานเนี่ย ให้มันถึง เป้าหมายให้มันถึงจุดหมาย ให้มันสำเร็จนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยได้ไพ่6ไม้เท้า คิดว่าการเจรจาพูดคุย ไปในทิศทางที่ดีนะคะ แม้ว่าตอนนี้ มันอาจจะเหนื่อยหนักหน่อยแต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ก็จะตกลงด้วยดีไม่ได้ทะเลาะกันละ นะคะ6ถ้วย นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็สำเร็จนะคะเรื่องของมือที่3การลงเอย พูดคุย แม้ว่าใจคุณอยากจะทะเลาะ นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ตกลงไปด้วยดีนะคะดูไพ่สรุป โอเค คุณจะหลุดพ้นคุณจะเป็นอิสระคนรักของคุณก็จะหลุดพ้นจากโซ่ห่วงพันธนาการ คุณจะ อาจจะตัดสินใจที่จะปล่อยวาง ไปเป็นอิสระ ให้อิสระ นะคะ The Fool ใช้ชีวิตของตัวเอง แค่นั้นเองนะคะ เรามาดูไพ่ ของคนโสดดีกว่าคนโสด คุณได้ไพ่ เหมือนว่าคุณคนโสดเนี่ย มันว่าคุณคนโสดเนี่ย มีพร้อมทุกอย่างละแต่ขาดในเรื่องของการ มีความมั่นคง มั่นคงทาง ครอบครัวการแต่งงาน ยังไม่มีสถานะนี้นะคะ กำลังรอเลยทีเดียวเลยแหละสำหรับคนโสดนะ ชาวราศีกรกฎ แล้วก็ คุณก็พยายามที่จะ ทำทุกอย่างนะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับ ฐานะ มั่นคงพอดู คุณพร้อมที่จะ มีครอบครัวพร้อมที่จะ สร้างครอบครัวละ แต่ว่า ยังไม่มีความรักยังไม่มีคนรักนั่นเอง แล้วก็แต่คุณคนโสดก็มองว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ไม่พยายาม มีก็รับไว้มันเป็นไพ่ของการ ชัยชนะก็ดีพ่ายแพ้ก็ยอมรับอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนโสดสำหรับชาวราศีกรกฎนี่ เขาก็ คิดว่าเขาจะพยายามที่สุด นะคะเพราะเขาก็พร้อมแล้วแต่ถ้ามันไม่มีคนที่ดีเขาก็ไม่เอาดีกว่าถอยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนโสด Attractions you attract romantic love be enjoy each moment fully เขาบอกว่า สร้างพลังดึงดูดให้ตัวเองมากกว่านี้หน่อยนะคะ คนโสดก็ไม่น่าจะมีอะไร ก็คือแบบ เรียกพลังตัวเองให้มาดึงดูด <laughs> ต่อมา คนมีคู่ได้ไพ่ โอเค คนมีคู่ไพ่ที่ได้ โอเคชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎพยายามที่จะเฝ้าดูเฝ้าติดตามคนรักของคุณนะ5เหรียญ พยายามตามตื้อ ขอคืนดีรู้สึกว่าเหมือนจะมีปัญหากันแต่ตัวเขาเหมือนแขวนตัวเองไว้เหมือนแขวนนวมอ่ะเหมือนจะละทิ้งเหมือนจะไม่อยากคิดอะไร คือเหมือนแบบ อยากจะอยู่นิ่งๆมันเหมือนพยายามที่จะ ใช้ความคิดของตัวเองมาก คือไม่อยากจะคิดในเรื่องของความสัมพันธ์นะThe Hangman เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เนาะ แต่ตอนนี้มันเหมือนแบบความสัมพันธ์มันเหมือนแบบค่อนข้างที่จะเป็นพิษ ค่อนข้างที่จะเจ็บป่วย ยึดติด อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้ที่เหมือนรู้สึกเหมือนโดนดาบแทงข้างหลัง เหมือนไปไหนไม่ได้ เหมือนรู้สึกแย่นะคะ เพราะว่าไพ่ที่ได้ทางฝั่งเขาเนี่ย เป็นไพ่แบบ The Hangman ชิลๆ ไม่ได้เป็นอะไรมาก หรือเป็นเราก็ไม่รู้กับเขา เพราะว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ตัวเราพยายามที่จะ คอยดูคอยตามคอยส่อง เหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นั่นก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะ มันเป็นเรื่องของสามถ้วย นะคะ สามถ้วยคือ การที่พยายามที่จะ มันเหมือนแบบมันบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมันต้องแบ่งสรรปันส่วนจัดการเวลา มันมีมือที่สามเข้ามา มันเป็นความรักระหว่างคนสามคนหรือเปล่าคะเนี่ย มันเหมือนพยายามจัดการเวลาให้มันลงตัว ไม่ให้มันชนกัน ไม่พยายามสับราง พยายาม ที่จะทำให้มันแบบ ไม่ให้ชนกันนะคะ เป็นไปได้ว่า น่าจะเป็นฝั่งเขาหรือเปล่าที่มันมีมือที่สามเข้ามา แล้วทำให้คุณรู้สึก แย่ในความสัมพันธ์ เหมือนตัวเองถูกแทงข้างหลัง เหมือนแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจนะคะ10ดาบ นะคะ อันนี้ก็พยายามจัดการ เวลาวิตกกังวลด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะ มีอะไรบางอย่างนะ คนมีคู่ To love this is the romantic of a lifetime รักแท้ ถ้าเรารักเขาจริง เราต้อง เอาชนะ ตัวเราแล้วก็ตัวเขาให้ได้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นรักแท้ รักแท้ทำให้คุณ อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากทำให้คุณต้องเจ็บปวดขนาดนี้ ผู้เปิดไพ่คิดว่า ถ้ามันเป็นความรักที่แท้จริง แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณปล่อยมือไปดีกว่า คุณรักตัวเองดีกว่านะคะ มาเดี๋ยวเรามาดู คนความสัมพันธ์ ให้ชัดเจนดีกว่า อ๋อ อยากจะชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ อยากจะชัดเจนในความสัมพันธ์ละ รู้สึกว่า มันเหมือนโดนหอกทิ่มตำหัวใจนะคะ เหมือนรู้สึกแบบ ผิดหวังอยู่เรื่อยๆในความสัมพันธ์ นะคะ Nine of Wands ตัวเขาได้ไพ่1ดาบ เขาก็กำลังจะหาทางที่จะตัดสินฟันธง นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกัน นะคะ คือ ความสัมพันธ์เนี้ย ถามว่า The Empress เนี่ย มันดีไหม คิดว่ามันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะค่ะที่ควรจะต้องตัดสินใจ ตัวชาวราศีกรกฎเองเนี่ย อาจจะทำอะไรคิดทำอะไรเร็วไปหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์มันถึงจุดที่ควรจะคุยถึงเรื่องการ มีความสัมพันธ์ที่มันแบบ พร้อมแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ ไพ่สามดาบมันออกมาว่า มันอาจจะยังไม่สมหวังในตอนนี้ก็ได้นะคะ คงไม่มีหรอกค่ะรักสามเศร้าแต่อาจจะเป็นเพราะว่าความคาดหวังระหว่างคุณสองคนเนี่ย คือ มันอาจจะยังไม่เป็นดังหวังสักเท่าไหร่ ความสัมพันธ์เนี้ยมันบอกกับผู้เปิดไพ่ว่า มันมี เหมือนแบบ มีผลประโยชน์ร่วมกันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วมันก็จะยังเป็นอย่างนี้นะคะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะยังไม่ได้ ชัดเจน ตามที่คุณต้องการนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎมันอาจจะเป็นทิศทางที่ ชัดเจนในเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกผิดหวังอาจจะแบบว่าเฮ้ยอยู่ช่วยเหลือกันไป จะให้มีความสัมพันธ์แบบลงเอยการอะไรเงี้ยคงจะยังไม่ใช่นะตอนนี้คุณก็อาจจะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะคะ ค่ะสำหรับไพ่นี้นะ Religious factor your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual past นะคะ รู้สึกว่าไพ่นี้มันจะน่าจะเกี่ยวข้องกับสังคมวัฒนธรรม ศาสนา นะคะที่มันมีผลต่อความสัมพันธ์เนาะ ต้องมาดูนะว่าแต่ละคนแต่ละคู่ เป็นเหมือนที่ไพ่โดโลแมนเจอร์ล็อกเกอร์บอกหรือเปล่าถ้าแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้ ความสัมพันธ์ก็คงไม่ แบบทำให้เราผิดหวังนะ โอเคเรามาดูคนที่เลิกลากันไป คุณได้ไพ่ คุณเดินหนีจาก คุณเดินจากอารมณ์ความรักที่มัน ไม่สบอารมณ์สำหรับคุณนะชาวราศีกรกฎ ทั้งสองคนอยากจะเริ่มต้นพอเริ่มต้นทีไรก็เกิดความขัดแย้งทุกที มันเป็นความขัดแย้งที่ มีสิ่งให้เลือกให้ทำเนี่ย เขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีสิ่งที่ อยากทำสิ่งที่ล่อหูล่อตาสิ่งที่ อยู่ในความต้องการของแต่ละคนอาจจะมันไม่ตรงกันมันขัดแย้งกันก็ได้นะ แต่คุณสองคนมีโอกาสที่จะเริ่มต้นอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ความปรารถนายัง มีไฟในความรักให้แก่กันอยู่นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยความสัมพันธ์มันอาจจะขัดแย้งกันเพราะว่า อาจจะมีทางเลือกหรือมีสิ่งที่อยากทำเนี่ย มันยังไม่ลงรอยกันมันยังมีแบบขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นแล้ว ช่วงนี้คุณอาจจะ เดินหนีจากอารมณ์ที่มันไม่โอเคไปก็ได้ชาวราศีกรกฎเพราะว่า คู่ของคุณเขาก็ ค่อนข้างที่จะ มีความเป็นตัวของเขาเองเนาะเขาอยากจะ คิดอยากจะทำอะไรอาจจะไม่ตรงกับคุณแต่ว่าคุณก็ยังมี ความปรารถนามีความรู้สึกอยากเริ่มต้น กันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ สำหรับ New Love a new person has generated your romantic feeling รักใหม่ บอกว่าความรักครั้งใหม่เนี่ย บางคน อาจจะเข้ามาเติมเต็ม ทำให้ คุณไม่ต้องเกิดปัญหาความขัดแย้งกันก็ได้นะคะ ดีไม่ดีคุณทั้งสองคนคนรักกรกฎแล้วก็คนกรกฎอาจจะเลือกทางเลือกใหม่เลือกคนรักใหม่เลือกสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากกว่าที่จะฝืนกันไปแล้วมันมีแต่ความขัดแย้งกันนะคะ ค่ะก็ต้องขอให้ชาวราศีกรกฎโชคดีในเดือนนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ